บาสกอุบาสิกา คณะสงฆ์พระภิกษุสามเณรวัดศรีรัตนธรรมาราม ได้ น้อมใจ ร่วมใจกัน ในการบำเพ็ญกุศล เนื่องในวัน สำคัญ ของชาติไทยอีกวันหนึ่ง คือวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อที่จะถวายพระราชกุศลทั้งมวลที่เราได้ประพฤติปฏิบัติ ด้วยกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติ ถวายพระราชกุศล ให้พระองค์ ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็น พระราชาที่ ศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ทรงศึกษาปฏิบัติ แนวทางวิธีการ ปฏิบัติสมาธิภาวนากรรมฐานอยู่เนืองๆ ทรงสนพระราชหฤทัย ในพระพุทธศาสนาในด้านต่างๆ หนึ่งในนั้นที่ได้รับ พระราชศรัทธาประสาธิการในพระราชหฤทัย คือท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร อดีตรักษาการเจ้าวาดวัดศรีรัตนธรรมาราม เป็นพระมหาเถระที่เจริญมั่นในสมณคุณ ยินดีในเนกขัมมะปฏิบัติ สมบูรณ์ด้วยศีราจารวัตรกอบด้วยรัตตัญญูกรณธรรม เจริญมั่นในอุตสาหะวิริยาธิคุณ เป็นที่เคารพศรัทธาเลื่อมใสในพระราชหฤทัย ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้มาศึกษา ได้ ประพฤติปฏิบัติ สนทนาธรรมกับท่านเจ้าประคุณสมเด็จ เมื่อเห็นจริยวัตรของหลวงพ่อท่านเจ้าพระคุณสมเด็จก็เกิดศรัทธาประสาธิการ ได้ สนับสนุนส่งเสริมประพฤติปฏิบัติธรรม แล้วก็เกิด ศรัทธาประสาธิการนี้ ก็ยังได้เลื่อน สถาปนา สมณศักดิ์ให้ท่านเจ้าพระคุณสมให้หลวงพ่อของพวกเรา เป็นสมเด็จพระราชาคณะ ฝ่ายวิปัสสนาธุระ ดังนั้นวัดศรีรัตนธรรมาราม โดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม เราได้อาศัยบุญบารมีของหลวงพ่อสมเด็จ ในการอยู่ในการพักในการอาศัย ศึกษาธรรมคำสอนประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยสม ศึกษาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เราจึงได้ รวมใจในการสร้างกุศลบุญขึ้นในวันนี้ มาเป็นวันสำคัญ ของประเทศความสำคัญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงได้สร้างกุศลสร้างบุญ บุญใดกุศลใดที่เราพุทธบริษัท คณะศิษยานุศิษย์ วัดศรีรัตนธรรมารามได้ประพฤติปฏิบัติแล้ว ก็ให้ระลึกให้จารึกให้อธิษฐานในใจว่ากุศลผลบุญทั้งหมดทั้งมวล รวมถึงบุญกุศลบารมีธรรมในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม ถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ทรงมีพระเกษมสำราญ เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย สถิต ในทศพิธราชธรรม อย่างที่พระองค์ได้ทรงปฏิบัตินี้ ตลอดกาลและนาน ลำต่อไปคณะสงฆ์จะได้อนุโมทนากับ ญาติโยมทั้งหลายทุกท่านก็ตั้งใจรับพร
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
เพียนติโย
ติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร
โค วินาศ
สันตุมา เต ภวัตวันตรายโย สุขี ที คายุโก ภวะอภิวาทนาสิริสเน จังวุฒาปัจจายโน จัตตารโอ ธรรมา วันทันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
อัตถลาโท
สุขิโตวิรุณโห พุทธศาสเนอโร โค สุขิโต โห หิสหสัมเพ หิ
ยาติปิโส
อัตถรันโทสุขิโต วิรุณโห พุทธศาสเนอโร โค สุขิโต โหหิสหสัมเพ
หิยาติปิโส
อัตถรันโทสุขิโต วิรุณโห พุทธศา
สเน
อโร โค สุขิโต โห หิสหสัพเพ หิยาติภิ
ภวตุสัพพ
มังคลังราคันตุสัมภเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโส ทิภวันตุเต ภวตุสัมภมังคลังราคันตุสัมภ
เทวตา
สัมภธัมมานุภาเวนัสทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังราคันตุสัม
ภเท
วตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโส ทิ ภวันตุเต
สาธุ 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 อนุโมทามิ ค่ะลำดับต่อไปเรียนเชิญทุกท่านกราบลาพระรัตนตรัย ลาพระสงฆ์เป็นลำดับสืบไปค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบนมัสการพระอาจารย์ ค่ะ ค่ะที่จบลงไปแล้วนั้นเป็นการถ่ายทอดสดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แบบออนไลน์นะคะเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันพุธที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งถ่ายทอดสดจากวัดศรีรัตนธรรมาราม อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นพิธีการเรียบร้อยค่ะ ในโอกาสนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณ พระอาจารย์โกมินทร์อรินทโมประธานสงฆ์ในวันนี้นะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณท่านพระครูปลัดสุวัฒนพรหมมงคลคุณ พระอาจารย์เสริมพรธรรมวโร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีรัตนธรรมาราม ที่ท่านได้ มานำสวดมนต์ เจริญพระพุทธมนต์ในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอ กราบขอบพระคุณพุทธศาสนิกชน ศิษยานุศิษย์ในเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังศิรินทโร ที่ได้ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดและร่วมสวดมนต์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลในวันนี้นะคะค่ะ และเพื่อความเป็นสิริมงคลกับทุกๆท่าน ก็ขออานิสงส์แห่งบุญนี้ได้ช่วยคุ้มครองปกปักรักษา ให้ทุกท่านได้ปลอดภัยจากโรคระบาดโควิด และก็ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดีนะคะ ในค่ำคืนนี้ก็ ขอ กล่าวคำว่าสวัสดี และก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านค่ะ